ไอ้เปียก
อะไร
อยู่ไหนอะ
ก็เดินตามอยู่นี่ไง
ไม่ออกมานี่เรา
เอา จะให้ออกมาทำไมผู้ใหญ่อายชาวบ้านเขา
อุ้ยจะอายทำไมมีเฉพาะพวกเรา
โอ้โหไม่อายได้ยังไงอ่ะก็ผู้ใหญ่ฉันแต่งตัวอย่างเงี้ยนี่ผู้ใหญ่เราสองคนมาแต่งตัวผู้หญิงทำไมเนี่ย
เอาช่วงนี้ผีแม่ไม้มันออกอาละวาดมันต้องการชีวิตผู้ชายเราก็ต้องแต่งตัวผู้หญิงเพื่อหลอกมันเออ
อืม นี่ ฉันถามจะคำเหอะ
ทำไม
แกคิดว่าอีผีแม่ไม้มันไม่รู้เหรอว่าแกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ฮะ แต่ถ้าผีมันเชื่อแกจริงๆนะถ้าว่าผีตัวนั้นน่ะไม่บ้าก็ไปจาอ่อนแล้ว
โอ้ย
คิดแล้วก็กุ้มนะ
ทำไมอ่ะ
หลวงพี่นะหลวงพี่แทนที่จะพึ่งพาอาศัยอะไรได้มั่งบอกปราบผีไม่ได้ไม่ใช่กิจของสงฆ์
อืม
โอ้
ไม่พูดแล้วน่าน้อยใจ
เออ ฉันว่าเอางี้ไหมในเมื่อเราเนี่ยพึ่งพระไม่ได้
เออ
เราก็ไปถามผีมาเลยว่ามันจะเอายังไงกับพวกเรา
เอออีกสนิทกับผีป่ะ
ก็สนิทเป็นบางตัว
ดีเหมือนกันถามว่ามึงจะเอาไงกับพวกกูวะ
เออ
ไอ้แก
เฮ้ย
นี่มึงสองคนนี่คนดีหรือคนบ้าเนี่ยฮะจะคุยกับผีอ่ะ
เอาก็ไปถามมาให้รู้เรื่องเลยไงเล่าแล้วจะไปพึ่งใครล่ะ
ทำปากดีนะแกเวลาเห็นนะวิ่งหางจุกตูดเลย
อ๋ออันนั้นวิ่งไปตั้งหลักแล้วค่อยถามที่หลัง
มันไส้
เฮ้ย
จะยิงไหมนี่ทู่เอง
โอ้ยอีบ้าโทรมาไม่สู้ไม่เสียงมึงไปไหนมาเนี่ย
แหมดึกๆงี้ก็แต่งตัวสวยๆมาหาจับผู้ชายสิคะคุณ
โอ้ยมาหาจับแล้วได้ไหมผู้ชายมึงอะ
ได้บ้าเลยล่ะผู้ชายทั้งหมู่บ้านแต่งตัวเป็นผู้หญิงหมดเลยแล้วดูไม่ออกคนไหนผู้ชายคนไหนกระเทยเนี่ย
นี่นี่นี่เอ็งเออนี่เอ็งพูดดีไปเถอะทำไมเอ็งไม่แต่งผู้หญิงล่ะนี่เดี๋ยวผีแม่ไม้เอาเอ็งไปหรอก
ผีบ้าจะไปเอาฉันเป็นกระเทย
เออลืมไปมันเป็นกระเทยเอาเลย
เออ อย่ามามัวตลกกันอยู่เลยนี่จะมีข่าวดีมาบอก มีอาจารย์อยู่คนหนึ่งชื่ออาจารย์เหน่ง เก่งกล้าสามารถเรื่องวิชาอาคมเวทมนต์ปราบผีและเก่งมาก
ๆโอ้ยนี่อีโจ
อะไร
แล้วเราจะไปหาตัวท่านได้ที่ไหนอ่ะ
เออคงจะยากหน่อยละเพราะอาจารย์เหน่งเขาอยู่มันเป็นที่เขาอยู่ตรงนู้นทีตรงนั้นทีตรงนั้นทีเขาจะเก็บตัวเพื่อศึกษาหาวิชาอาคมใส่ตัว
โอ้โหเก็บตัวหนีนี่มากกว่ามั้ง
อุ้ย
อะไรวะ
ชักใบเรือเสียให้จบหงายท้องเลย นี่นะถ้ามีอาจารย์มือดีๆมาอยู่ในหมู่บ้านเราก็คงไม่มีเรื่องราวผีแม่ไม้เกิดขึ้น นี่นางทู่
อะไรคะ
แกพอจะมีหนทางไปเชิญอาจารย์นั้นเข้ามาในหมู่บ้านเราได้ไหม
เดี๋ยวทู่ทู่จะลองดู
ลองดูนะ
เออ
บอกเลยถ้าอาจารย์ช่วยเรานะฉันจะยอมลงทุนนะแก้ผ้ารำถวายเลย
โอ้ยเดี๋ยวอาจารย์จะอ้วกเปล่า
ๆอย่าลืมนะทู่ฉันคิดว่ามันก็พอจะมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้วแหละ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงเถอะ สาเก
สาธุ เร็วๆเข้าเดี๋ยวไม่ทันพระพอดี
เนี่ยไม่ต้องมาเล่นใช่ไหม ฮะทำแต่เช้าเลย ฮะ
โอ้ยจะทำบุญใส่บาตรจะอารมณ์เสียทำไมแต่เช้าแล้วทำจิตใจให้มันสงบบ้างสิ
โอ้ย คิดว่าฉันอยากใส่บาตรมากนักเหรอ
เอ้า มันเป็นประเพณีของคนไทยต้องทำบุญใส่บาตรมันก็ถูกต้องแล้วไง
มีพระกับพึ่งพาใส่อะไรไม่ได้เป็นที่พึ่งพิงของชาวบ้านพอเดือดร้อนทำเฉยเงียบกิ๊บ
มันไม่ใช่กิจของสงฆ์เขานี่
แล้วดูดิของนี่กินก็ต้องกินอย่างดีข้าวนี่ก็ต้องข้าวอย่างดีเป็นข้าวสาวให้ มาจากสระบุรีเก็บเกี่ยวโดยสาวอายุสิบสี่
แต่กะหรี่หุงใช่ไหม
ใช่ถุย ผู้บานแล้วใช่ไหม อย่าพูดถึงเรื่องเก่าๆ
ทำไม
ถึงกูจะเป็นกะหรี่กูก็ไม่ได้รับแขกใครมึงขึ้นกูตลอดเลย ฮะ
รักกันชอบกันก็ต้องขอแต่งงาน
แม่งเดี๋ยวกูพระประจานตัวเองก็เลยเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาพูดอายชาวบ้านเขา เอานั่นพามาแล้ว นิมนต์ครับหลวงพี่
จะฉันอะไรอะวันเนี้ย
เอาแล้วเพน ตักบาตรใครก็ถามพระกันแล้วอยากใส่แล้วก็ใส่สิ
เนี่ยไอ้พัน แล้วพระใครถามใครบ้างไหมฮะ
เอาแล้วนะ มานี่
เออเฮ้ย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  เยอะไปเยอะไป
อะไรวะ
มึงนี่สวนกระแสรัฐบาลนะพี่ผู้ใหญ่
ทำไม
มันเยอะไปสิ้นเปลืองนี่จะถักเอง
ใส่บาตรจะมีปัญหา ทำไม
ทำไม
ใส่ครึ่งเดียวแล้ว
เอ้า จะทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรกอะ
เออ เอาเล็กลงไปอีกเลยคนนี้ จริงๆเลยเนี่ย
อะไรของพี่ผู้ใหญ่เนี่ย
ใส่ไม่ใส่เต็มๆแล้ว
อ้าวการทำบุญจะต้องมากามาเกณฑ์เหรอฮะ ฉันจะใส่แค่นี้มีปัญหาอะไรป่ะหลวงพี่
ก็ แล้วแต่ศรัทธาโยมนะ ทำมากก็ได้มากทำน้อยทำยังไงก็จะได้อย่างนั้น
ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นก็ทำแค่นี้แหละโอเคป่ะ
เฮ้ยผลไม้อะ
รู้แล้ว
ดอกก็ไม่ใส่
ไม่เป็นไรนะโยมนะ ทำจิตใจให้ระบาย แล้วก็รับพร อนิจจังวัตสังขา
เอาเดี๋ยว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 
อาตมาท่องผิดนี่มันชักบางสกุล รับพรนะ
เห็นไหม
อภิวาทนาสีลิสนีจัง พุทธาจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง เจริญ
มาแล้วเราไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงค่อยๆกรี๊ดได้ไหมไอ้นกแขกเต้าอีบ้า
แม่เพนขา
อะไร
เขามีข่าวดีมาบอก
ข่าวแรงมึงวะ
อาจารย์เหน่งเขามาในหมู่บ้านเราแล้ว
อาจารย์เหน่งมา
มาแล้ว
ดีแล้วโอ้ยอ่ะอ่ะหลวงพ่อขอโทษนะคะเอาเปิดบาตรให้หน่อยเปิดบาตรให้หน่อยเปิดบาตรให้หลวงพ่อเปิดเปิดเอาเลยเว้ยอาจารย์เหน่งมาใช่ไหมดีดีดีเอาอาหารให้อาจารย์เหน่งแล้วไม่ต้องส่งต้องใส่มันแล้ว
เอาไปให้
ไปมีที่พึ่งแล้วเว้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
ไปเพน เฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยใส่แล้วมาเอาคืนเนี่ย
ปล่อยเขาเถอะพันเอ้ยลูก อาจารย์เหน่งนี่เขาเป็นใครอ่ะ
เห็นเขาล่ำลือกันว่าเป็นอาจารย์ปราบผีครับหลวงพี่ แล้วก็เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเราอะเห็นชาวบ้านศรัทธากันน่าดูเลยครับ
ลองไปดูซิว่าเขาเป็นพระหรือเป็นฆราวาสที่มีวิชาอาคมแบบไหนทำไมชาวบ้านถึงได้หลงไหลคลั่งไคล้เขาขนาดนั้น
ครับหลวงพี่
ไปสืบดูสิ
เอ้าเฮ้ยมึงสองคนอะยังไม่ได้เข้าบ้านอีกเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อมีอะไรพี่
เอ้ามึงไม่รู้หรือไงตอนนี้ผีแม่ไม้อะกำลังอาละวาด
ผีแม่ไม้
ไล่ฆ่าผู้คนมาถึงที่นี่แล้ว
เหรอ
เออ
โอ้โหผีแม่ไม้มันมาเร็วกว่าที่เราคิดอีกนะตู
โอ้โหไม่รีบเข้าบ้านวะ
งั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะ
ไปเว้ยไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงดีกว่าเพื่อนไป
ว้าวว้าวว้าวยูซิไม่ได้เอาโควิดไปว่ะ
โอ้กูพูดใจได้ไอ้เหี้ย โอ้โหพวกมันน่ะใส่พวกเรานี่สุด
ๆไม่นึกเลยว่าคนหมู่บ้านเนี้ยจะหลอกกันง่ายเหลือเกิน ทีนี้รวยแล้วเรารวยแล้ว
มาคิวแรกแล้วนะเนี่ย ขอโทษมาช้ากลัวจะไม่ทัน
นี่เองไปไหนมาให้อีนางทู่
โอ้ยตื่นแต่เช้านึกว่ามาคิวแรกมาไม่ทัน
เอาแล้วนี่โอ้โหมานั่งรอตั้งแต่เช้าเนี่ย
อ่าเงียบเงียบเงียบอยู่ในความสงบอ่าอยู่ในความสงบนะให้เรียบร้อย
เฮ้ยคุณได้คุณจะน่าสนกันมันก็ได้ความคุณทัชกว่านะอ่าสาบกันกับบัตรแค่ยำสักกันบ้า
ทุกคนอยู่ในความสงบอาจารย์ดีใจมากที่ทุกคนวันนี้มาหาอาจารย์
โอ้
อามาแค่แค่แค่คำก็ก็จะจะจะกันกับขึ้นขึ้นเสียบทำไมด้วยสกูคุณก็จะสุขบ้าขมา
ถ้าใครมีความศรัทธาอาจารย์ก็เกินเชิญบริจาคทำบุญก็ได้นู้นเลย
เนี่ยกันนะสักมากันกับคำจึ๊กจึ๊กจึ๊กกันกับฮ่าฮ่าฮ่ากันกับคำกันกับคำ
ไอ้จึ๊กจึ๊กจึ๊กก็คือค่าน้ำไอ้ช็อตช็อตช็อตนี่คือค่าไฟ
เนี่ยกันกับคำคำกับปึ๊กปึ๊กปึ๊กกันกับเออค่าโกชิกันกับคำโคน่ะจ้ะ
อ่าค่าข้าวของอาจารย์มื้อเที่ยง
อันเดไปวันนั้นนี่คำก็รู้กันคำคำนี่สโกริจำนลาเฟียก็โกกิโซคุดีเดคุดีคุกิโซกแบบสันบ้าคุดีมาโกเซ จ้าจ้าจ้า
อ้าวได้เวลาที่อาจารย์จะมาแล้ว
เอาเฮ้ย นี่เองไม่แปลที่มันพูดก่อนเหรอวะ
มึงมึงก็เดากันบ้างดิ
อ้าวแล้วอาจารย์อยู่ไหนอะ
อยู่ในนี่อาสม
เฮ้ยขังเว้ยดูดิศักดิ์สิทธิ์จับสิทธิ์เว้ย
ตายแล้ว
ลูกเต็มองค์เว้ย
อาโกดานี่เด็กกันมากันสนะเจ้าโค
จ้าเอ๋ เฮ้ยอาจารย์มาแล้วเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อาจารย์ก็สักกันสักไปเฮีย
อ๋อ
อะไรอาจารย์ ตะปู ไม่เหนียวเหรอ
ไอ้ว่ามาทิ้งไว้ตรงนี้
สิสิ
อาจารย์มาแล้วผมมือเลย
เหยียบตะปูยังเลือดขนาดนี้จะรอดไหมเรา เฮ้ยทุกคนอาจารย์มาแล้ว สวัสดีครับอาจารย์
กูไม่ใช่อาจารย์สอนหนังสือนะ เอาละ ทุกคน ที่มาเนี่ย มีเรื่องเดือดร้อนอะไร
เออคือว่า
หยุด ไม่ต้องพูด พรุ่งนี้จะไปสอบในร้อยจปรใช่ไหม
สอบอะไรครับผมไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้เรียน ไปสอบได้ไง
คนแรกก็พลาดเลย ข้อมูลไม่ดีอาจารย์ คงจะเป็นพี่ชายอะสิ
พี่ชายพี่ชายที่ไหนผมลูกคนเดียวครับผมไม่มีพี่น้องพ่อแม่ผมตายหมดแล้ว
อืมไอ้นี่ปากดีดิ <laughs> นึกว่าอาจารย์ไม่ได้พูดกันแล้วกันนะ ทำไมหน้าเองเป็นงี้วะ
เอ้าทำไมล่ะอาจารย์
เหมือนมีเคราะห์นะ
เฮ้ยฮะผมมีเคราะห์เคราะห์กี่ทีครับ
ไอ้นี่นี่เสกหนังควายเข้าท้องเลยไหม
ผมผมล้อเล่นครับอาจารย์
มึงยังไม่มีเมียใช่ไหมเนี่ย
เออมีแล้วครับ
เฮ้ยตอนอายุสิบห้าสิบหกใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ที่เที่ยวกะหรี่นี่เขาไม่เรียกเมียนะเว้ย
อันนั้นเขาไม่นับเหรอครับ
ไม่นับ
เอาทำไมนับก็ไม่มียังไม่มีครับ
เนี่ย
ฮะ
ก็บอกเขาไม่ได้ว่าฉันเนี่ยเมียแก
นี่จะบ้าเหรอกูจะเอามึงไปทำไมเอาไปทำหอกอะไรอีบ้า
อืมเอาไปทำหอกก็ดีแล้ว
หอกไงครับ
ถ้าหอกเองใช้ไม่ได้หอกมันยังอยู่อีกยุ่น ชวนหัวชวนหัว
อาจารย์ครับท่านช่วยผมถ้าผมมีคอร์สรู้เรื่องครับว่าผมมีคอร์สเหรอครับ
หน้าเองนี่ดำคล้ำมากเลย
เหรอครับ
เองรู้ไหม ผีแม่ไม้เนี่ย มันชอบผู้ชายที่มีความบริสุทธิ์ในตัว ถ้ามันได้ดื่มเลือดผู้ชายที่มีความบริสุทธิ์แล้วล่ะก็มันจะมีชีวิตเป็นอมตะ
อมตะ
ใช่มันจะเป็นอมตะ เอาอย่างงี้
ครับ
เองเกิดวันอะไรวะ
อ๋อผมเกิดวันเชงเม้งครับ
ใช่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
เสาร์ครับ
เกิดวันเสาร์
ผมเกิดวันเสาร์ครับ
เดือนล่ะ
อ๋อเดือนเพ็ญครับ
สวยเย็น
เพ็ญอาราม
นภาแจ่มนวล
อาจารย์
อามเย็นชื่อดอยนะ นึกว่าตัวเองเป็นโกไข่ ปีล่ะ
อ๋อปีปีโป้
อย่าตลกอาจารย์ถามเรื่องจริง
อะไรอะปียังไง
ชวดฉลูขานถอดมาลงมาเสงมามีมาแม่วอกละกาจอ
กุลครับโอ้ยเกือบไม่ทันแน่กุลครับ
ปีนี้ สี่สิบสอง
สี่สิบสองไม่ใช่ฮะผมสี่สิบสาม
เราย่างหรือเปล่า
อ๋ออ๋อย่างครับครับครับ
ระวังไว้ปีหน้า
ปีหน้าทำไมครับ
สี่สิบสี่
ผู้ใหญ่ช่วยฉันด้วยฉันจะสี่สิบสี่ช่วยฉันด้วย
น่าตกใจตรงไหนวะ
อาจารย์บอกฉันสี่สิบสี่ปีหน้า
ก็ถูกแล้วไง
สี่สิบสี่ถ้าเองยังไม่มีเมียแล้วก็ผีแม่ไม้มันเอาชีวิตมึงแน่
โอ้ยอาจารย์ครับอย่างนั้นอาจารย์ต้องช่วยผมเลยนะครับอาจารย์ช่วยผมด้วย
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะลงหน้าหน้าทองให้
อ๋อลงฟรีเหรอครับ
จะบ้าเหรอการทำอะไรมันก็ต้องมีการลงทุน มันมีชุดเล็กกับชุดใหญ่
อ๋อชุดใหญ่เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ชุดใหญ่ห้าร้อยแล้วชุดเล็กอาจารย์
แปดพัน
ว้ายอย่างนั้นผมเอาชุดใหญ่
<laughs> ชุดใหญ่หมด
อ้าว
เหลือแต่ชุดเล็ก
โอ้ก็บอกว่ามีแต่ชุดเล็กกันแล้วกัน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาแว่นออก
อ๋อต้องลงนะครับ
ต้องลงของ หลับตาสนิทนะ